นะครับหลายๆคนก็มักจะนึกถึงวันวาเลนไทน์มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ จนลืมนึกไปว่า ในเดือนนี้นะครับเราก็ยังมีวันสำคัญของไทยเราอย่างวันมาฆบูชากันอยู่ครับ
ใช่ค่ะไบร์ทอย่างเมื่อปีที่ผ่านมานะคะทางศูนย์สิทธิโพค่ะได้ทำผลสำรวจนะคะกลุ่มเยาวชนไทยค่ะซึ่งผลออกมาเนี่ยว่าจดจำวันวาเลนไทน์นะคะได้มากกว่า สี่สิบเก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนจำการจำวันมาฆบูชานะคะได้มากกว่าเพียง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ผมว่านะครับการแสดงออกซึ่งความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกซึ่งความรักในการรักชาติศาสนาหรือว่าพระมหากษัตริย์นะครับผมว่าควรจะมีอยู่ในจิตใจของเยาวชนไทยทุกคนครับ
ค่ะแล้วมาถึงช่วงนี้นะคะเราจะลุ้นกันต่อเลยค่ะว่ารางวัลวาไรตี้ทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมเนี่ยนะคะมีทั้งหมดห้ารายการค่ะที่เข้ารอบสุดท้ายนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลวาไรตี้ทอล์กโชว์ยอดเยี่ยม ตีสิบ บริษัท ทเวนตี้ ทเวนตี้ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม Tonight Show บริษัทบอนแอนด์แอสโซซิเอทจำกัด ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม คนอวดผี บริษัทเวิร์คพอยท์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า ที่นี่หมอชิด บริษัทดีทอล์กจำกัด ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด คุณพระช่วย บริษัทเวิร์คพอยท์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน ทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์
ค่ะและรางวัลวาไรตี้ทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบสอง ได้แก่
รางวัลรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมท็อปอวอร์ดประจำปี สองพันสิบสอง นะครับได้แก่ รายการตีสิบครับ
ความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ใครจะรู้ว่ารายการตีสิบกว่าที่จะออกไปได้ แต่ละวินาทีบนเนื้อเทป มีรายละเอียดมากมายเหลือเกิน วันนี้เราดีใจนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นรายละเอียดเหล่านั้น และทำให้มันเป็นรางวัลขึ้นมา ขอบคุณ ทีวีพูลท็อปอวอร์ด ขอบคุณไทยทีวีสีช่องสามครับ ที่ทำให้ท่านผู้ชมไม่ต้องนอนดึกมากเกินไป และขอบคุณท่านที่นอนดึกทุกท่านด้วยที่ติดตามรายการของเราจนเลยเที่ยงคืนไปถึงวันใหม่ แต่เราก็ทำอย่างนี้มา สิบหก ปีแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญท่านพบกับคู่รักแห่งวิกเจ็ดสี พระเอกนักบู๊คุณเจนี่ธนภัทรและนางเอกสาวหน้าหวาน